จัดสวนต่อไปนะคะ เนื่องจากโควิด อยู่แต่บ้าน ก็บิ้วต่อค่ะ ได้เคาน์เตอร์มาหนึ่งตัวไว้นั่งนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจอิฐบล็อกประสานก็สั่งน้องชายได้ อยู่ที่เส้นต้นยางเชียงใหม่ลำพูน
บล็อกประสานเชียงใหม่
ไหนดูหน้าคนขายหน่อยสิ สั่งได้นะคะ นี่สะช่วยโฆษณาให้น้อง วันนี้ก็มาส่งบล็อกให้พี่แต่เช้าเลย กำลังจัดสวนเพิ่มนะคะ ตรงนี้คุณยายจะใส่ดินแล้วก็ทำเป็นกระถางนะคะ ใครสนใจบล็อกประสานสั่งได้ น้องปุ๊กน้องปาน มาบริการกันแต่เช้าเลยวันนี้ ก้อนละ15 บาท
Interlocking block
ฮะ
Interlocking block ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
Locking block
Inter
Interlocking block
ใช่
นี่เราก็ก่อเป็นกำแพง กำแพงทางเดิน
รื้อได้
รื้อได้ถอดได้ แต่งตกแต่งได้ตลอดเวลา
พอดีว่าพื้นได้ระดับอยู่แล้ว
เนื่องจากเราทำหลังคาใหม่ เราก็เลยทำกำแพง เดี๋ยวเราจะมีการทำครัวตรงนี้นะคะ ครัว เดี๋ยวจะอีกอนาคตข้างหน้านะคะ อันนี้ก็ต้นบักเกียงเนี่ย เก็บไว้เผื่อร่มเงา แต่เราต้องคอยตัด ถ้าปล่อยให้สูงก็จะต้นใหญ่เนี่ยนะ ต้นบักเกียงอะปุ๊ก
เจ้า
นี่ต้นบักเกียง ส่วนตอนนี้ก็เริ่มแตกมาละที่ตัดเห็นไหม ปีบ กาสะลองหรือปีบ ตัดให้มันตอนให้มันไม่สูงนะคะ ตอนนี้ก็ใบกำลังเริ่มแตกมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้แผ่กิ่งก้านมาเพื่อจะได้ร่มเงา อันนี้คือต้นโมกนะคะ ดอกโมกนะคะ มีสองต้น ตอนนี้เราก็บิ้วกันต่อไป เนื่องจากชอบจัดสวนนะคะ จัดใหม่ อันนี้กระถางหม้อที่ซื้อมอสมาแปะนะคะ นี่นะคะ ตะไคร่น้ำขึ้นที่ตัวบล็อกทำให้ดูเป็นธรรมชาติ เพราะเชียงใหม่เป็นเมืองจริงๆ เป็นเมืองที่มีความเย็น แต่ช่วงนี้มันเป็นเมษานะคะ มันก็อากาศร้อน บล็อกประสานนี่สามารถรื้อได้ถอนได้นะคะ เพราะเราไม่ได้วางปูน เนี่ย ที่ก่อนี่เดี๋ยวใส่ดินเข้าไปก็ปลูกต้นไม้ได้เลย จัดเปลี่ยนทุกอาทิตย์ จนกว่าจะกลับอเมริกา
ขอครึ่งก้อน
นะ อันนี้ก็เหล็กดัดที่ไม่ใช้แล้วทิ้งเรี่ยราดอยู่ข้างบ้าน เอามาทำกันต้นไม้ให้เลื้อย ให้มีช่องว่างมีแสงสว่างลงมาตรงนี้ นี่คือการจัดสวนนะคะ ส่วนหลังคานี่ก็กันแดดกันฝน แค่ครึ่งเดียว ส่วนโคมไฟนี่ก็นานแสนนานละ ย้ายเอามา
จากบ้านบางจาก
ติด ดูสิ
โคมไฟบางจาก
เลือกมากับมือเลยโคมไฟนี้
ชื่อว่าโคมไฟบางจาก
จากเลย จากจรเลย มันเป็นบางจากมันเลยต้องจากจร
เอาไว้สี่ก้อน
อ่ะ ชัวร์ เออ เอาสี่ก้อนก่อน โชว์ไหโชว์หม้อนะคะ นี่กำลังบิวให้เขาตัวมอสเจริญเติบโตก่อนนะคะ
ใครสนใจจัดแลนด์สเคปบอกนะ
เออ นี่น้องชายเขาบอกใครสนใจจัดสวนบอกนะ สั่งอิฐบล็อกไปแต่งได้ บล็อกประสานอินเตอร์เชียงใหม่นะคะ
หมุน หมุน
โฆษณาแล้ว แต่น้ำพุยังไม่ได้เปิดไฟ รอแป๊บหนึ่งให้จัดสวนเสร็จก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้อากาศสดชื่น เดี๋ยวมาชมสวนตอนที่คุณยายจัดเสร็จแล้วนะคะ นี่จัดเป็นรอบที่ 3 ละ จริงๆ 10 รอบแล้ว ย้ายไปย้ายมา ตัวนี้คือของปลอมนะคะ ของปลอมนี่นะคะ ให้สีสัน จริงๆ จะต้องมีเยอะกว่านี้ แต่มันค่อนข้างแพง แล้วก็ตกแต่งไปนิดหน่อยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณที่ติดตามคิดเช่นยายพาเที่ยวพากินพาแอ่วเวียงเจียงใหม่นะเจ้า
ฮะ
สองก้อนอะ ตัวต่อมา
เคาะ เคาะเลย